เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะไปติดตามการประกาศรายชื่อมือปืนเพิ่มเติมนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า รายด้วยกันก็เป็นการประกาศรายชื่อกันออกมาของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้ค่ะก็ทำให้ยอดรวมนะคะของมือปืนทั่วประเทศนั้นเพิ่มเติมกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ โดยวันนี้นะคะพลตำรวจเอกวิเชียร โพธิ์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยารองผบตรและพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญที่ปรึกษาสปสิบได้มีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังผู้บัญชาการทุกกองบังคับการเพื่อมอบหมายนโยบายและติดตามความคืบหน้าการทำงานในการดูแลความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้งทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะพลตำรวจเอกวิเชียรได้กล่าวหลังจากการประชุมว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการเร่งรัดในเรื่องของการออกประกาศจับมือปืนที่มีการปรับปรุงข้อมูลและภาพมือปืนบางคนโดยมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า รายแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรก ยี่สิบเก้า รายเป็นมือปืนที่มีความผิดร้ายแรงก่อเหตุบ่อยแล้วก็เคยก่อเหตุในสิบจังหวัดที่เฝ้าระวังโดยมีรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทกลุ่มที่สองนะคะจำนวน สี่สิบหก รายค่ะเป็นมือปืนที่มีระดับความรุนแรงรองลงมามีรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทนอกจากนี้นะคะยังได้มีการสั่งการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยกับบรรดาผู้สมัครที่มีการร้องขอกำลังเพื่อไปอารักขาเข้ามาด้วยก็ให้มีการดำเนินการให้เป็นระบบนะคะโดยจะให้ตำรวจชั้นประทวน หนึ่งถึงสอง คนไปสลับสับเปลี่ยนดูแลพื้นที่ไหนที่มีการรุนแรงสูงก็มีความเป็นไปได้ค่ะที่จะรุนแรงนะคะและก็จะมีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าไปในพื้นที่นั้นๆค่ะและแม้ว่าเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่จะมีการวางวางมาตรการในเชิงรุกนะคะกับการไล่ล่าบรรดามือปืนในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งนี้แต่ว่าเหตุการณ์นะคะความรุนแรงจากกลุ่มมือปืนนั้นก็ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะค่ะโดยล่าสุดนะคะก็เป็นรายของนายเจริญนะคะเจ๊สมันซึ่งเป็นหัวคะแนนช่วยนายพนิษฐ์วิกิตเศษนะคะนายเจริญคนนี้มีอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ ซึ่งนะคะก็ถูกคนร้ายยิงถล่มบ้านพักนะคะเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งเก้า หมู่สี่ ชุมชนริมคลองรหัสถนนเสรีไทยแขวงคลองกุ่งเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครโดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะของคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจเอกสุเทพภูยานนท์ผู้กำกับสน.บึงกุ่มพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็พบว่าสภาพบ้านนะคะถูกยิงด้วยกระสุนปืนจำนวนหลายสิบรูและก็ยังพบนะคะหัวกระสุนปืนอากาศจำนวนหนึ่งหัวและ สิบเอ็ด มอมออีกจำนวนหกหัวเจ็ดหัวด้วยกันค่ะตกอยู่ภายในบ้านเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะอย่างไรก็ตามพันตำรวจโทอภิวัฒน์เชษฐาพนักงานสอบสวนนะคะสน.บึงกุ่มก็เปิดเผยว่าตำรวจนั้นได้มีการตั้งประเด็นเอาไว้หลายกรณีทั้งเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็เรื่องชู้สาวเพราะว่านายเจริญนั้นเป็นคนเจ้าชู้ค่ะแล้วก็หลังจากนี้นะคะจะมีการเชิญตัวและพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุมาทำการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก็เรียกได้ว่านะคะยังคงจะต้องลุ้นระทึกกันต่อไปแหละค่ะสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งที่กำลังดำเนินกันไปแบบดุเดือดนะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะลากันด้วยความหวังของพี่น้องประชาชนแหละค่ะว่าเขาอยากเห็นอะไรหลังจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ช่วงนี้ดิฉันบรดมจิตดอนพร้อมกับทีมข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ลากันไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องของ เอ่อการ เอาจิเอาใจใส่ประชาชนจริงๆอะในเรื่องของปากท้องในเรื่องของความสามัคคีในเรื่องเพราะว่าจริงๆถ้าเมืองไทยมีความสามัคคีกันนะคะมันไม่ว่าจะก้าวไปทิศทางไหนมันก็จะดีขึ้นค่ะ
เรื่องการจราจรถือว่าเป็นปัญหาหลักที่ยังไม่มีรัฐบาลใดกล้ามาแตะตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเน้นเรื่องการจราจรหรือ การขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้ครับ ถ้าต่างจังหวัดก็เรื่องค่าใช้จ่ายการครองชีพของประชาชนที่ยังมี ค่าใช้จ่ายที่สูงทำให้ประชาชนไม่สามารถมีเงินเก็บได้นะครับ
คืออยากให้นักการเมืองเนี่ยลด ความเห็นแก่ตัวกันลงบ้างนึกถึงประเทศชาติให้เป็นหลัก คืออย่าหาผลประโยชน์แบบใส่ตัวคือมันก็ต้องมีบ้างตามหลักทั่วๆไป แต่ว่าก็ควรจะนึกถึงประเทศชาติบ้าง
เป็นนายกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ ขอให้บริหารประเทศไปในทางทิศทางที่มันเจริญเจริญก้าวหน้านะ ให้เศรษฐกิจดีขึ้น ไม่ใช่เป็นแบบข้าวของแพงอะไรเงี้ย ผมว่า กำลังรอฮีโร่คนใหม่ <laughs> อาจจะมาช่วยช่วยให้มันอะไรให้มัน ให้ให้ให้ทุกคนรู้สึกว่าเออมันถึง ถึงเวลาที่ประเทศชาติมันจะ ต้องก้าวไปแล้วนะ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปากท้องต้องมาอันดับหนึ่งปากท้องของประชาชนนะครับ ต้องทุกระดับชั้นด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะระดับบนนะครับ ต้องปากต้องดีทุกระดับชั้น ถ้าแรกรากหญ้าดีรากบนไม่ดีมันก็ มันก็ไปด้วยกันไม่ได้แต่ในความรู้สึกผมแล้วถ้ารากหญ้าดีเนี่ยมันจะทำให้ ข้างบนดีด้วย
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก